เอาลงลึกๆหน่อย ลงอีก ว้าว อยู่นี่แหละสัก20 นาที ลง ไม่อยู่ละยังไงก็ไม่อยู่ครับ210นะ 6SL ครับ อย่างแรงครับ F18 นะ เราจะมาปิดท้ายกับป๋ากันครับ เรียบร้อยดีโอ้โห สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะ อ๊อดดั้มซิ่งครับวันนี้อยู่ในงานเทนะวันนี้มาดูงานเทในหมู่บ้านนะ ส่วนอำเภอเมืองเหมือนเดิมนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะ โอ้ กินหนึ่ง พุ่งเลยพุ่งเลย <laughs> อ้าวลง ฝา โยกแรงๆโยกแรงๆ <laughs> ฝาเขา เขียวมะนาว ถ้าไม่มีหินสวยนะดินนี่ เรียบร้อยครับ ปากนกแก้วเริ่มห่างแล้วนะ อยู่กับเจ้านิวฮอลแลนด์นะ เปิ้ลครับ เหมือนเดิมครับ เอาลมมาแล้วนะวันนี้นะถ้าทางจะฝนนะวันนี้นะ โอ้ทางนู้นเขาจะปลูกอ้อยนั่น นู่นครับ รถ ชุดปลูกอ้อยนะ มาอยู่รอแล้วนะ โอ้น้องเปิ้ลนะฝีมือสุดยอดนะ ฝีมือระดับเทพเลย อยู่กับรถมา ตั้งแต่เด็กๆนะ ตั้งแต่ยืนขับเลยนะรถไถนะ ฝีมือสุดจัดครับ เสี่ยพงมานะ เดี๋ยวมาดูลีลาเสี่ยพงถอยเท ถอยเข้ามาเลยนะ ไปไหนหนู เอาเหลี่ยมนู้นนะ วาบเรียบร้อยครับ ปกติดี ดันย่างกันนะ อยู่หน้างานเทเราครับวันนี้เทในหมู่บ้านนะ หินผสมมาครับ มันจะไม่เรียบเลยนะ กระโดดไปกระโดดมาครับ เอาฝากขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปเรื่อยๆครับ เรียบร้อยครับ มานะครับเสียบเป้ย มาเอาเหลี่ยมนี่ โอ้เสียงเข้าเกียร์ไป มา เอาพุ่งเลยพุ่งเลย <laughs> โอ้ โอ้ มานี่ จะแจกให้ มา ครับ เออเบียนเมียน เออ โอ้เด็กน้อยตื่น อันน้องฟอร์ด เท่าแก่น้อยครับ ปลาเด่นล่างสองนะ โอ้มันเป็น <laughs> ไปละลานอะไรนั่น เอากดหน่อย กดหน่อย หลบก่อน ลีลานะ เก่งไม่ว่านะลีลานะ นั่นนะ นั่นนะ ไปเลยไปเลย เอาลงลึกๆหน่อย ลงอีก พอ อยู่นี่แหละสัก20 นาที ดับอีกเอาละลาย <laughs> ละลายละลาย เอา ลง ไม่อยู่หรอกยังไงก็ไม่อยู่ครับ210นะ 6HL ครับ ปิดช็อปดำ ลืมปิดช็อปดำอ่ะ ป๋ามาแล้วนะ เอ้ย ช็อปดำช็อปดำ ช็อปดำยังไม่ปิด อ้าวป๋ามา <coughs> เอาระดับนะ52มา มาแล้วครับ ป๋า โอ้ รับหน้าที่แจกตัวเลยนะ เอ้า ป๋ายก <laughs> อย่างแรงครับ F18 นะ เราจะมาปิดท้ายกับป๋ากันครับ นี่เรียบร้อยดีโอ้โห เดี๋ยวต่อไปป๋าเจ๊กนะเดี๋ยวป๋าเจ๊กมา แล้วเราปิดท้ายกับ ป๋าทิ้งครับ อ้าวครับโอเคครับสวัสดีครับสำหรับที่นี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะ สวัสดีครับ